ร้านเกศอนงค์สังคโลกเราทำมาก็ประมาณ 20-30 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ผลิตขึ้นมา ก็เครื่องสังคโลกเราก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่แจกันถ้วยชามโอชาทุกอย่างครับ ลวดลายเราก็หลากหลาย เพราะว่าเราเอาลวดลายทางของบรรพบุรุษมาปรับผสมใช้กับลวดลายที่ผลิตทุกขั้นตอนครับ เราทำกันเป็นกลุ่มครับผมทำเป็นกลุ่มเครื่องสังคโลก หรือว่าที่ผมจดทะเบียนก็คือจดทะเบียนกับวิสาหกิจชุมชน ก็เรารวมกลุ่มกันมาทำครับ กลุ่มเราตั้งขึ้นมาก็แต่ก่อนนี้เรากลุ่มเราจะเยอะมาก พอกลุ่มเรารุ่นนั้นปุ๊บมันก็จะหายล้มหายตายจากกันไปเยอะหน่อย เราก็มาตั้งกลุ่มใหม่ เรามาตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราก็มีประมาณ 15 คนครับตอนนี้ ก็เราต้องมาอบรมกันก่อน เราก็เอาตามความถนัดของคนที่เก่งในด้านไหน เช่นว่าเขาเก่งในเขียนลายเราก็จะให้เขียนลาย ถ้าเขาเก่งทางปั้นเราก็จะเอามาให้ปั้น ถ้าเขาเก่งทางปั้นมือเป็นรูปสัตว์รูปตัวรูปไก่รูปอะไรพวกนี้เราก็จะให้ไปอีกทางหนึ่งส่วนมากครับ อย่างเช่นว่าลายแบบนี้นะฮะมันจะเป็นลายแบบเป็นแจกัน แต่แจกันตัวนี้ทำเป็นหงส์นะฮะทำเป็นหงส์แล้วเราก็จะมาเขียนลวดลาย เขียนลวดลายแบบว่าเขียนปีก เขียนลายกระหนก ลายเครือวัน ซับซ้อนกันไปแบบหลายๆลายที่เอามาผสมกันครับ ก็แต่ก่อนนี้ก็ทางร้านทองก็มาหาที่นี่นะมาหาลวดลายที่นี่ ส่วนมากเขาจะเอาลายตัวนี้ไปประยุกต์มากกว่าฮะอันนี้เป็นลายอุฮะลายอุคือลายคดด้วง ลายคดด้วงคือเราขดดินสดแล้วก็เอามาแตะกับภาชนะของ แต่รุ่นก่อนนี้มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เอาลายตัวนี้ไปทำเป็นสร้อยสังวาลสร้อยพวกคล้องคอ เขาไปประกวดแล้วเขาบอกว่าเขาได้รางวัลมา แรงบันดาลใจส่วนมากนะฮะส่วนมากเราไม่อยากจะให้เครื่องสังคโลกสมัยโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เราเคยประวัติศาสตร์ที่เรามานะฮะเราก็ไม่อยากให้มันสูญหายไป แรงบันดาลใจเราอยากจะให้มันอยู่กับเราชั่วนิรันดร์คือว่าตอนนี้มันจะไม่ชั่วนิรันดร์นะฮะเพราะว่ามันแต่ละคนมันก็จะล้มหายตายจากและแต่ละคนก็เริ่มจะไม่มาฝึก คือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆก็คือจะเรียนแล้วก็จะไปทำงาน จะไม่มาต่อยอดกันกับพวกนี้ผมเลยเสียดาย ผมก็เลยสอนคนรุ่นกลางๆคน มาช่วยกันพัฒนาก็คือ เช่นว่าบางคนอาจจะเก่งทางทำดิน บางคนอาจจะเก่งทาง ปั้นอย่างเงี้ยฮะเราก็มาช่วยกันพัฒนา ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ผมคนเดียวพัฒนาเลยก็ เราแบ่งปันความรู้กัน คนนั้นรู้มาจากทางนี้คนนี้รู้ไปจากทางนั้นคือที่นี่มันเป็นแหล่งเครื่องสังคโลกสมัย 700-800 ปีมาครับแต่ละคนก็จะรู้ประวัติของเก่า แต่ว่าของใหม่บางคนอาจจะไม่ได้ค่อยสัมผัส การเขียนลายเราเขียนหลายคนครับเราจะไม่เขียนคนเดียวแล้วแต่คนที่เก่งฝีมือทางไหนรุ่นนั้นมันรู้สึกว่าจะมีร้านทองสมสมัยเอาไปทำเป็น พวงมาลัยกับเอาลายประยุกต์ของศรีสัตนาลัยไปประยุกต์กับทองโบราณ ก็รู้สึกว่าเขาจะ มีอยู่นะขบวนการคือต้องลักษณะคือหนึ่งเราต้องเตรียมดินก่อน ดินเราจะต้องรู้ว่าดินตัวไหนที่มันทนความร้อนสูง ถ้าดินตัวไหนทนความร้อนสูงไม่ได้เราก็ไปเผาไม่ได้คือมันจะยุบหมดเพราะเราเผาอุณหภูมิสูง การดูดินมันต้องดูดิน ให้รู้ว่าดินตัวไหนมันใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้เช่นว่าเรามาเทสแล้วตัวไหนที่มัน ลักษณะไม่นอนคือว่าเราเอามาเทสเราใส่น้ำแล้วตีดินให้มันเป็นขี้โคลนนะแล้วเราจะดูเลยว่าโอกาสที่มันจะยุบตัวลงนะยุบมากเท่าไหร่น้ำจะใสเท่าไหร่บางตัวนี้อาจจะไม่ใสเลยบางตัวอาจจะลอยอยู่งั้น เพราะว่าตัวนี้สำคัญที่สุดเนื้อดินที่นี่เรามีเอกลักษณ์ของเราด้วยตัวเอง คือว่าเนื้อดิน ลักษณะคือเนื้อดินของเราที่นี่มันจะมีสนิมนิดหน่อย มันจะเหมือนของเครื่องสังคโลกเหมือนกับที่ของเก่าเลยฮะเหมือนเครื่องสังคโลกเลยถ้าเราจะเอาไปทำเก่า เราก็ทำได้ แต่ว่าที่นี่ไม่นิยมให้ไม่อยากให้ทำเก่าคือลักษณะ กลัวผู้บริโภคจะ มีได้รับอันตรายคือว่าทำเก่านี่เราก็ต้องใช้สารเคมีตัวหนึ่งที่เอามาทำให้มันเก่า
หลังจากเตรียมดินแล้วทำอะไรต่อ
เตรียมดินแล้วเราก็ต้องเอาไปอัดครับไปอัดหรือว่ามานวด ด้วยเท้าก็ได้หรือว่าเราจะนวดด้วยเครื่องอัดก็ได้ แล้วเราก็เอามาใส่ถุงพลาสติกไว้ ใส่ถุงพลาสติกไว้เตรียมให้มันแบบว่าลักษณะคือตรงที่ มันแข็งนะครับมันแข็งไม่เท่ากันมันพอมันเข้าถุงพลาสติกแล้วมันก็จะมีสูญญากาศข้างในเวลามีสูญญากาศปุ๊บลักษณะคือมันก็จะมีเหงื่อออกมา มันก็จะซึมเข้าหากันมันก็จะอาจจะเท่ากันหมด ไม่เท่ากันนิดหน่อยเราก็มานวดด้วยมือ วิธีการปั้นเราจะต้องหนึ่งเราจะต้องขึ้นศูนย์ก่อน ศูนย์การปั้นมานวดดินก่อนนะฮะนวดดินให้ดินอ่อนแข็งสม่ำเสมอกันถ้าว่ามันอ่อนแข็งไม่สม่ำเสมอกันปุ๊บมันจะสะดุดมือเรา แล้วมันจะไม่เป็นรูปทรงคือว่ามันจะขึ้นมาปุ๊บมันมีที่รอยแข็งๆอยู่มันก็จะเต้น เราต้องมานวดให้ได้ปุ๊บเราก็มาขึ้นศูนย์ศูนย์หนึ่งคือขึ้นศูนย์ให้ลูกกลมก่อน สองเราก็ขึ้นทรงกระบอก สามเราถึงจะมาทำเป็นรูปทรงของภาชนะของเราเช่นว่าเป็นเจกันเป็นถ้วยชามโอชาอะไรก็แล้วแต่ เราจะมาขึ้นทีหลัง ขึ้นไว้แล้วเราก็ต้องพักไว้ก่อนเอาตัดออกแล้วไปพักไว้ประมาณ สักครึ่งวันให้ดินมาเซ็ตตัวเราถึงจะมาแต่งอีกทีหนึ่ง เรามาแต่งแล้วเราถึงจะเอาไปเข้าร่ม เราจะไม่เอาออกผึ่งแดดเพราะว่าถ้าผึ่งแดดปุ๊บมันจะมีสิทธิ์ที่ว่ามันจะบิด มันจะเอียง เพราะว่าแดดมันร้อนไม่เท่ากันหรือว่าพัดลมเนี่ยห้ามถูกเลยเพราะว่าเป่าไปปุ๊บมันจะบิดทันทีเพราะว่าอากาศมันไม่สม่ำเสมอพอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาไปอบอีกทีนึง อบแล้วก็ ถ้าจะเขียนลายขูดขีดเราก็จะเขียนตอนที่เราแต่งเสร็จเราแต่งภาชนะเราเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเขียนลายขูดขีดคือว่าเราอยากจะเขียนลายแบบไหนเช่นว่าคือว่าเราจะขูดขีดตั้งแต่ยังสดๆอยู่ นะฮะอันนี้ยังสดอยู่ เราก็จะมาวัดกะจังหวะว่าให้มันได้ตรงกันตัวกลางนี่เราก็จะใส่เป็นลายดอกบัวตันอย่างนี้ ข้างๆเราก็ใส่เป็นลาย ดอกบัวมันคือผสมผสานกันได้ครับของสังคโลกจะไม่ใส่ลายเดียวที่อยู่ในภาชนะตัวเดียว คือว่าจะใส่หลายๆลายที่มาแบบ ผสมกันเช่นว่าเนี่ยฮะลายดอกบัวลายโบตันลายอะไรพวกเนี้ยเราจะใส่หรือว่ามาเป็นลายเครือวันอยู่ข้างขอบปากอย่างเงี้ย เรา เอามาผสมกันได้ เราจะไม่เอาพื้นเดียวถ้าเขียนนี้เราต้องบิดกิจก่อนแล้วเราถึงจะมาเขียน ถ้าเราไม่บิดกิจเขียนนี้มันจะเขียนยาก แล้วจะเปลืองแร่ ตัวที่เราเขียน เปลืองน้ำสีที่เราเขียน บิดกิจนี่คือลักษณะคือเราไปเผาหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะมาเขียนลายเราก็เผามันอุณหภูมิไม่เกิน800กว่าองศา ขั้นสูงสุดก็900องศาต้องเผาก่อนรอบนึงแล้วก็เรามาทำความสะอาด คือว่าเราจะมาขัดอีกนิดหน่อยขัดให้มันสม่ำเสมอที่ตรงเป็นรอยมีดที่เราขูดขีดนะฮะเราก็จะมาขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์150เราก็เอาไปเวลาเราขัดเสร็จเราก็เป่าฝุ่นออกไปล้างน้ำ แล้วผึ่งลมไว้ให้แห้ง ผึ่งลมให้แห้งแล้วเราก็จะมาร่างการเขียน ลวดลายอีกทีหนึ่งเช่นว่าเป็นถ้วยกาแฟอย่างเงี้ยเราก็จะมาเขียนลายเราก็จะมาเขียนเส้นก่อนคือว่าเราจะร่างก่อนว่า ตัวไหนมันอยู่ตรงไหนตรงไหนมันถึงจะได้จังหวะกัน ไม่งั้นถ้าเราเขียนมั่วๆไปปุ๊บมันจะไม่ลงจังหวะ บางอันอาจจะเลยห่างขึ้นมาบน พอเรามาเขียนดอกบัวค้ำไว้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไม่ได้เช่นว่าเราจะมาเขียน เล็บช้างเงี้ยเล็บช้างไว้เงี้ยเราก็ต้องกะก่อนว่ามันจะได้เท่ากันไหมเราจะลงมากี่ กาบเงี้ยฮะเขียนเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาไปเคลือบอีกจุ่มเคลือบแล้วเราก็จะไปเผา อีกทีนี้เผามากกว่าบิสกิตตรงนี้แล้ว เผาอีกทีนี้คือจะเผา 1,260 องศาขึ้นไปอันนี้ 1,265 องศา มันจะต้องได้อย่างนี้ ถ้าเกินกว่านี้ไป น้ำเคลือบก็จะเริ่มเลือนแล้วถ้าเราเผาเกินไปมากกว่า น้ำเคลือบเราก็จะมีสิทธิ์ย้อยอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ เคลือบของเราบางตัวก็จะเบาบางตัวก็จะหนักคือถ้าเป็นเคลือบสีน้ำตาลอย่างนี้จะเบาก็คือว่าเผาอุณหภูมิต่ำกว่า ชาวบ้านเขาเรียกว่า เบากับหนัก เบากับหนักคือ เคลือบเบาก็คือเคลือบมันจะหลอมละลายไวกว่าอันนี้จะได้แค่ 1,265 องศา 63 องศาก็ได้ละถ้าตัวนี้จะต้อง ลักษณะคือต้องเผาจนถึง 1,265 ขึ้นไปถึงจะหลอม แล้วก็เราจะเผานะเราจะรู้ว่าไอ้ช่วงของที่มันหลอมไวกว่าเราจะเอาไว้ข้างล่าง คือว่าไฟมันจะร้อนอยู่ข้างบนลงข้างล่างถ้าเราเผาไม่เข้ากันนะครับจากสีที่ใสๆก็จะเป็นมัวอย่างนี้อันนี้เกิดจากอุณหภูมิต่ำเกินไปถ้าอุณหภูมิถึงปุ๊บมันจะใสเลย มันจะเป็นเงาวับเลยมันก็มีหลายลายนะ หลายลายเช่น เมื่อพูดไปเมื่อกี้ก็คือ1ลายอุและลายเครือวันละ แต่บางคนอาจจะเอาลายปลาไปผสมผสานก็ได้ ถ้าลายปลาก็เป็นลักษณะบางคนอาจจะเอาไปเป็นแผ่นแล้วก็ผสมผสานกันให้มันเป็นสังวาลเป็นสร้อยเป็นอะไรก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะเอาลายพวกนี้ลายเครือวันส่วนมากคือว่าคดลายเครือวันแล้วก็เอามาผสมกับ ลายอุ ในมุมของผมเองนะฮะมันรู้สึกว่า มันจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ คือว่าเด็กรุ่นหลังมันไม่เอา เด็กรุ่นหลังมันเริ่มแบบ ไม่ซึมซับเครื่องสังคโลกเหมือนกับรุ่นลุงเนี่ยรุ่นพ่อนี่นะรุ่นพ่อก็ทำมาทำมาทำมา พอรุ่นของพ่อทำมาอยู่ได้พักแกก็เสียกันไปแล้วรุ่นของพ่อนี่ก็ทำต่อทำต่อมาก็รู้สึกว่า มันเริ่มลดลงลดลงลดลง เพราะว่ามันหนึ่งคือ ทางราชการคือไม่ต่อยอดให้เต็มที่ คืออยากทำกันแต่ว่ามันไม่มีที่ขาย มันมีแต่ว่าเขามาซื้อเฉยๆ เขาแบบเราไม่มีที่จำหน่ายตามร้านค้าอะไรพวกนี้ ให้มันมีรายได้เข้ามากับ ใช้สอยทางกลุ่ม ทางกลุ่มก็จะได้มีกำลังใจและกำลังที่จะทำแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้ผลิตเครื่องสังคโลกส่งออกถึงต่างประเทศเงี้ย เพราะว่าที่นี่ส่งออกถึงญี่ปุ่นออสเตรเลียพวกนี้เขาจะมารับซื้อรุ่นไม่มีโควิดนะ รุ่นนั้นพออยู่ได้พอมารุ่นหลังๆโควิดเข้ามาปุ๊บคนก็ ทำไร่ทำนา ทำพวกนี้ก็อยู่ไปก็อดตาย มันไม่มีที่จำหน่ายอย่างพ่อเองเนี่ยพ่อก็พออยู่ได้คือพ่อมีลูกค้าประจำมั่งอะไรมั่งสั่งเล็กๆน้อยๆไม่ถึงก็อดตายแต่คนที่เขายังไม่เก่งพอหรือว่าเขายังแบบว่าต้องทำหลายๆหน้าที่เนี่ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้